ก็เอ่อรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าในที่สุดก็จะใกล้เปิดกล้องแล้วเนาะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เอออาไบร์ทเอง
ครับผมก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเราก็ตั้งแต่เปิดตัวแล้วก็
ตั้งแต่ต้นปี
ใช่ตั้งแต่ต้นปีเราก็รอมานานครับ ก็วันนี้ก็ฤกษ์ดีบวงสรวงแล้ว
อืมครับผม
ครับ
ด้วยความที่มันเป็นพีเรียดด้วยเนาะมันต่างยุคกันเนาะเราสองคนอะไรอย่างเงี้ย ยากไหมคะกับการที่อาจจะต้องเดี๋ยวจะต้องคนนึงอาจจะอีกภาษาหนึ่งคนนึงภาษาหนึ่งอะไรแบบนี้
ยากไหม
ก็
ของของคุณนะของคุณยากไหม
ก็ part ของไบร์ทเป็นแบบส่วนใหญ่ของไบร์ทจะเป็นพีเรียดซะส่วนใหญ่เลยครับก็
อ่าใช่ใช่
ค่อนข้างยากครับ แต่ก็แต่ก็โอเคครับสนุกดีครับ
เออ
ครับคือคือด้านผมอาจจะด้านด้านใช้ภาษาพูดละกันสำหรับผมอาจจะไม่ได้ยากมากเนาะเพราะว่าถ้าใครอ่านเนื้อเรื่องย่อก็จะรู้ว่าเหมือนกับเป็นคนปัจจุบันย้อนยุคไปเนาะเพราะฉะนั้นการที่จะพูดภาษาพีเรียดติดติดขัดขัดๆบ้างมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ character อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็ถูๆไถๆไปได้
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะพี่ตี๋พี่บอสบ้าง พอหยิบพีเรียดถือว่าเป็นพีเรียดเรื่องแรกเลยเนาะของประเทศไทย
ซีรีส์
ซีรีส์วายที่เป็นพีเรียดเรื่องแรกเออ
ซีรีส์วาย
เรามี
แรกไม่ได้แล้ว
ความกดดันตรงนั้นยังไงบ้างพอมันได้คำนี้มา
ก็ก็ก็ดีฮะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเต็มที่มากๆกับการแบบว่าทำให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีแบบอุปสรรคมากมายหลายอย่างอะไรเงี้ยครับจนกว่ามันมันเลยไทำลายมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจะ cast เองหรืออะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนื้อเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการเขียนอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ก็พอได้บวงสรวงแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ที่มันเกิดวันนี้มากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันในส่วนของพี่บอสเองอะพอได้เห็นน้องๆเวิร์กช็อปกันแล้วรู้สึกไงบ้างคะไปในในทางที่ดีไหม
ดีครับก็ดีหมดเลยครับ
เออ
รู้ยังไงดีครับเอาขายเยอะไปหน่อย
มันไม่มันไม่รู้จะหักคะแนนตรงไหน
อ๋อไม่มีหักคะแนนใช่ครับก็ก็เห็นทุกคนตั้งใจครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานแล้วก็นักแสดงเองคือทุกคนทำงานหนักมากๆ แล้วก็เอ่อโปรเจกต์หอมกลิ่นความรัก
เออ
ก็บู๊กันมาเยอะเหมือนกันใช่ใช่แล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็มีวันนี้ได้ก็ก็ขอบคุณทุกๆคนครับที่มาด้วยกันถึงวันนี้นะฮะ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมเซอร์ไพรส์แฟนๆนะนอกจากนอกจากในซีรีส์
อ๋อครับ เดี๋ยวจะมีนะครับแต่ พี อาร์ เขายังไม่ให้ผมบอกนะครับ ว่ามันจะมีอะไรออกมาอีกครับผม
อ่ะแล้วแต่ถ้าถือว่าอลิรับบทเป็นอะไรคะเรื่องนี้
เรื่องนี้รับบทเป็นเอื้องพึ่งค่ะ ก็จะเป็นแม่หญิงสาวเหนือเจ้า ก็จะมีทั้ง part อดีตแล้วก็ part ปัจจุบันด้วย
อ๋อเราเล่นเป็นสองตัวเลยสอง character
ใช่ ก็จะรับบทเป็นน้องสาวของพี่นนกุล
อายุเท่ากันครับผมชีวิตจริงอายุเท่ากัน
รีบบอกก่อนเลย
รีบอย่ารีบ
รีบบอกก่อนเลย
ค่ะ
อาจจะงงๆนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมคนนี้ย้อนกลับมา
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็จะเป็นปมที่เขาจะต้องตามหาได้เรียนรู้กันไป
อ่ะไก่ไก่แล้วบทเป็นอะไรคะ
ครับผมไกด์นะครับรับบทเป็นมิ่งครับเป็นหนุ่มเหนือครับ เป็นหนุ่มอารมณ์ดีคอยสร้างสีสันนะครับ ก็เป็นคนสนิทของพี่นนกุลครับ
ครับผม
อันนี้เราเล่นเป็นแฟนเขา
ไม่ไหม
เป็นคนสนิท
ใช่ครับ
อ่ะทางฝั่งนี้บ้างคุณคิมค่ะ
คิมนะครับรับบทเป็นมิสเตอร์เจมส์ครับ character เป็นแบบหนุ่มลูกครึ่งนะครับ แล้วก็แบบคนที่จิตใจดี แต่ก็อาจจะติดคุณหนูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าจะเป็นยังไงกัน
อ่าโอเคอ่ะ
เดือนกล้องถ่ายเมื่อไหร่ยังไง
จะเริ่มถ่ายทำกันเมื่อไหร่คะ
เอ่อน่าจะเป็นช่วง <laughs> น่าจะเป็นช่วงพฤศจิกาเนาะ
ใช่
ใช่ช่วงพฤศจิกานี้ครับ ก็คิดว่าน่าจะได้เอ่อคิวของแต่ละคนมาเพื่อได้ได้ถ่ายกันในช่วงนั้น แล้วก็ยาวไปจนถึงปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะต้นต้นปีครับ
วางวางแผนในการได้ได้เปิดกล้องหรือยังได้ได้ได้ on air หรือยัง
on air on air ตอนนี้ที่วางไว้คือกลางปีหน้าครับ ใช่ใช่กลางปีหน้าเลย
แรงมากแฟนๆพูดถึงเต็มทวิตเตอร์เลย
ครับ
ดีใจไหม
ขอบคุณมาก
พานายดีใจไหมคะพอแฟนๆพูดถึงกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะที่มันไม่ได้แบบมีอะไรให้ได้เห็นบ้าง
อ๋อ ดีดีดีใจมากๆครับ เพราะว่าจริง ๆ ไม่ว่าจะทำผลงานไหนเนาะการที่มีคนพูดถึงมันก็เป็นสิ่งที่ดีดีสำหรับพวกเราทุกคนอยู่แล้ว
ครับก็ดีใจมากเลยครับแบบขนาดเรามามาหายหายๆครับแบบ หมายความว่าค่อยๆค่อยๆมาแต่ละอย่างอะครับ
อ่าใช่ใช่
จะมีแฟนๆรอในแบบทวิตเตอร์แบบว่ารอทุกวันแบบมีคนมาลงรูปมีคนถามหาถามถึงอะไรเงี้ยทุกวันอะไรเงี้ยครับบางคนแบบไปหานิยายมาอ่านแล้วนะอะไรเงี้ยใช่
อืม น่ารักน่ารัก
อ่ะฝากแล้วกันค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ครับ
ใครดี
ใครดี
พี่บอสค่ะ
อ่าพี่บอสโปรดิวเซอร์ครับผม
โอเคครับผมก็ขอฝากนะครับซีรีส์หอมกลิ่นความรักนะครับ คาดว่ากลางปีหน้าก็จะได้ชมกันทุกคนนะครับ ส่วนช่องทางก็เดี๋ยวประกาศในเร็ววันนี้ครับผมฝากติดตามด้วยครับผม
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ